สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจ๋าก็จะมาแชร์เทคนิค การ วาดหน้าของตุ๊กตา มีหลักเกณฑ์ในการแบ่งขอบโครงหน้าเค้าโครงหน้ายังไง เพื่อที่จะปักออกมาแล้วทำออกมาแล้ว ตุ๊กตาไม่ตาเหล่ ตำแหน่งของตาหูและปาก ดูแบบ balance ดูสมดุลกันค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จะให้เตรียมสายวัดไว้นะคะ แล้วก็ที่ต้องใช้ก็คือปากกาลบร้อน เตรียมแค่2อย่างนี้ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราวัดตำแหน่งของ หัวของน้องตุ๊กตากันก่อน วัดจากข้างบนเลยนะคะ ลงมาถึงคางด้านล่างของจ๋าตรงนี้จะอยู่ที่6เซนนะคะ ครึ่งหนึ่งของ6ก็คือ3ให้เราทำการ มาร์กเอาไว้ก่อน นี่คือตำแหน่งของความยาวของใบหน้า แล้วเราก็มาวัดตำแหน่งของความกว้างของใบหน้าก็คือให้ยึดจากหลัก เส้นที่เราแบ่งไว้เมื่อสักครู่ตรงนี้จุดตรงนี้นะก็คือ3ใช่ไหมเห็นไหม ตรงนี้นะคะ ให้เราวัดไป จากหูข้างนึงไปถึงหูอีกข้างนึงก็คือ8ครึ่งหนึ่งของ8นั่นก็คือ4นั่นเอง เมื่อเราได้จุดแล้วเราก็จะเห็นว่าจุดตรงกลางของเส้น ความกว้างกับความยาวของโครงหน้าก็จะอยู่ที่ตำแหน่งใกล้เคียงกันนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆลากเส้น ไว้เลย2จุด เพื่อที่เวลาเราทำ วาดหน้าตุ๊กตาออกมาแล้ว หน้าของเขาจะได้ดูสมดุล แบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้แบบนี้ อันนี้ขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูขั้นตอนการที่2กันเลย สำหรับขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ การแบ่งอะไร แบ่งตำแหน่งของตาทั้งสองข้าง และจมูกและปากนะคะ วันนี้จ๋ามีผู้ช่วยอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ไม้บรรทัดวงรีนั่นเอง ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดกันก่อนเลย ลำดับแรกก็คือ ใช้สายวัดนะคะ วัดจากเส้นตรงกลาง ตรงนี้นะคะ วัดออกไปประมาณ1เซน ใช้ไม้บรรทัดนี้ก็ได้จะได้มองเห็นชัดๆครึ่งเซนอ่ะ1ถึงครึ่งเซนนะคะ ของจ๋าจะใช้ที่1เซน ขีดเอาไว้ อันนี้เราก็วัดออกไปอีก1เซน อันนี้เราก็จะได้ตำแหน่งของ หัวตา ทั้งสองด้านแล้ว หลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นอันนี้จ๋าจะทำตาให้เขาแบบ มีลูกตานะ แล้วก็มีแบบเป็นคิ้ว จ๋าก็จะใช้วงกลมนะคะ วงกลม ประมาณ อันนี้ให้กะเอานะ เบอร์10นะ จ๋าก็จะให้เส้น จุดบนของเบอร์10อะค่ะ อยู่ตรงกับเส้นที่เรา ได้จุดเอาไว้ แล้วก็ลากเส้นโค้งไปเลย ถ้าไม่ถนัดก็คือใช้มือก็ได้ค่ะ ใช้วิธีการใช้ มือล่าง ทั้งสองด้าน โดยตำแหน่งของหัวตาจะมา สิ้นสุดจะมา เริ่มอยู่ที่จุดที่เราได้ทำการมาร์กเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ใช้ ไม้บรรทัดวงรีนะคะ จะเอาตาในแนว รีด้านตรงก็วาดได้เลย หรือจะเอาด้านขวาง ด้านขวางเราก็ต้องวางวงรีในแนวขวาง อันนี้จะเอาวางด้านตรง ได้แล้วหนึ่งข้างนะ มองเห็นกันไหมเอ่ย เส้นนี้จะวาด เลย จะไม่ใช้ แต่จะใช้เส้นข้างหลัง เมื่อกี้วงอยู่ที่เลข7ใช่ไหมคะ ก็อีกฝั่งหนึ่ง วิธีการใช้ไม้บรรทัดวงรีหรือวงกลมนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยวิธีนี้จะทำให้ดวงตาของน้องตุ๊กตา เท่ากัน ดูแบบ balance กัน เมื่อเราได้วงกลมแล้วเราก็มา ลากเส้น หัวคิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้น อันนี้สังเกตว่าเราจะได้หน้าละ ได้ดวงตาละ หลังจากนั้นให้เราตำแหน่งของจมูกวัดลงมาจาก ส่วนข้างบน สักประมาณ1เซนนะคะ จะได้ตำแหน่งของจมูก แล้วตำแหน่งของปาก อันนี้สำคัญเลย ปากที่จ๋าทำจ๋าจะไม่ใช้วิธีดึง ส่วนใหญ่จ๋าจะทำเป็นปากยิ้ม ปากยิ้มของจ๋าจ๋าก็จะใช้ไม้บรรทัดวงรีเนี่ยค่ะ ดูเลยว่า เราอยากได้ปากประมาณไหน เราก็ลองเอาไม้บรรทัดวงรีมาทาบดูก่อน โดยวิธีการใช้ก็จะให้เส้นตรงกลางอะ ตรงกลางของไม้บรรทัดอะค่ะ อยู่ระดับตรงกลางของ เส้นที่เราขีดเอาไว้กับหน้าน้องตุ๊กตา แล้วหลังจากนั้นเราก็ วาดไปเลย อันนี้เป็นปากกาลบรอยนะ เราวาดได้เราไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าใช้ไดร์เป่าออกได้เลย นี่ก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับดวงตา ถ้าใครอยากเติมคิ้ว ก็สามารถเติมข้างบนนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นว่า นี่ หน้าตาของตุ๊กตาเขาก็จะดูแบบ balance กันแล้ว มันจะ balance กันออกมา เวลาเราปักแล้วจะดูว่า ด้านซ้ายด้านขวา ด้านข้าง มันอยู่ที่ตำแหน่งที่สมดุลกัน นะคะ ยังไงก็ ลองใช้เทคนิค การวัดแบ่งโครงใบหน้าตามสเกลที่จ๋าสอนดูนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ